สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Maxtime นะครับวันนี้ผม มีของดีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ก็มารีวิวนะครับแล้วก็มาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ได้ทั้งดูดฝุ่นนะครับได้ทั้งเป่าลมด้วยนะครับ ในตัวเดียวกันเนาะ อันนี้เป็นหน้าตาของกล่องนะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่า มันจะมีอะไรบ้างเนาะ ในเรื่องความจุของแบตเตอรี่นะครับมีให้มา สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็แรงดูดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปาสคาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลยนะครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้นะครับค่อนข้างจะมี ขนาดตัวที่เล็กนะครับแล้วก็ แรงดูดฝุ่นนี่ค่อนข้างแรงนะครับ ผมแกะออกมาแล้วนะครับนี่อุปกรณ์ค่อนข้างมีหลายชิ้นเลยนะครับ หยิบออกมาอันแรกก็เป็นตัว เครื่องดูดฝุ่นนะครับนี่จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็นี้จะเป็นตัวกระบอกเนาะนะ นี่กระบอกสวมด้านดูดนะครับก็จะมีตัวกรองสีขาวด้วยนะครับมาให้หนึ่งชิ้น แล้วก็อะไรอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อต่อนะครับข้อต่อแบบเป็นหัวแปลงด้วยนะครับ นี่เรามาดูทีละชิ้นกันดีกว่านะครับ อ่าอะไรอีกนะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นสายสายชาร์จเนาะนะครับ นี่นี่จะเป็นข้อต่อนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับโอ้หลายชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับว่า แต่ละชิ้นนี้จะสวมต่อเข้ายังไงนะครับ อันนี้ตัว เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูไปดูมานะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนไดร์เป่าผมเลยนะครับนี่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ชาร์จนะครับเปิดกล่องออกมานะครับก็ มาทดสอบกัน จะๆเลยนะครับ นี่ ไฟนะครับก็เขาคงจะชาร์จมาให้นะครับแต่คงไม่เต็มนะครับ ก็พอใช้งานทดสอบได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับก็เสียบเข้าที่ตูดเลยนะครับนี่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับก็ นำไปต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ได้เลยนะครับ ต่อไปอะไรอีกนะนะครับ เรามาดูแต่ละด้านเนาะนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็น ดูดนะครับนะอีกด้านหนึ่งจะเป็นเป่าเนาะนะครับ นี่ เรามาดูตัวที่เป็นด้านดูดดีกว่านะครับ ก็จะมีกระบอกสวมตัวนี้นะครับนะ ด้านในก็จะมี ตัวกรองนะครับ สวมไปปุ๊บนะครับมันจะมีตัวล็อกเนาะนะครับหมุนขวา แล้วก็ มีอะไรต่อเอ่ยนะครับ มันก็จะมี ข้อต่อเนาะเนี่ยแรงดูดนะครับก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ข้อต่อตัวนี้นะครับ ก็สวมเข้าไปนะครับ นะเพื่อสะดวกต่อการ ดูดฝุ่นในที่แคบนะครับ ลองดูดดูนะครับก็ ลมแรงพอสมควรนะครับลมแรงที่ ใช้ในการดูดนะครับ แรงพอสมควรเลยครับ มันก็จะมีหัวแปรงเนาะนะครับหัวแปรงสำหรับดูดพวก บน พรมนะครับแล้วก็บนผ้านะครับ ใช้ยังไงเอ่ยนะครับ อ่ามันก็จะต่อเข้ากับหัวต่อแบบนี้ดีกว่านะครับ ผิดด้านนะครับนี่ก็ต้องเสียบแบบนี้ครับ นี่นะครับมือใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะศึกษาหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับต่อไปอีกด้านหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น ด้านของหัวเป่าครับ มันก็จะมีข้อต่อเสียบเข้าไปนะครับ เสียบรูตรงกลางนะครับแล้วก็หมุน นะครับ มันก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ ทดสอบลมเป่าครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ เอาไว้เป่าพวก เห็นเขาใช้กันนะครับก็จะเป็นพวกเคสคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็พวกคีย์บอร์ดนะครับ นะ เป่าฝุ่นเป่าเศษฝุ่นเป่าอะไรนะครับที่ จะเป็นฝุ่นนะครับก็ต้องการทำความสะอาดมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกข้อต่อนะ ข้อต่อเป็นหัวแปรงนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับนะอันนี้หัวยาวนะครับต่อไปหัวสั้นนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะล็อกได้นะครับ นี่มันก็เป็นงานเฉพาะทางนะครับนะเราต้องการเป่า งานประเภทไหนนะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวได้นะครับ สำหรับหัวเป่าลมหัวนี้นะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้งานประเภท การเติม ลมนะครับที่เป็นสระน้ำเป่าลมนะครับ สามารถที่จะนำไปเป็นเครื่องเติมลมได้นะครับ นะ เราลองนำมาเทสกันดีกว่านะครับนี่ผมลอง เอาหัวดูดนะครับนะมาดูดฝุ่นที่คีย์บอร์ดก่อนนะครับ ก็ แรงดูดค่อนข้างแรงนะครับ ทดสอบให้ดูเล่นๆก่อนนะครับนี่ ก็เราสามารถที่จะนำไปดูดฝุ่นในรถยนต์ก็ได้นะครับนะ พวกเบาะพวกอะไรนะครับที่มีฝุ่นเศษฝุ่นเศษขนมนะครับ นะก็ดูดได้สบายเลยนะครับนี่ ครับ อันนี้ทดสอบการดูดให้ดู เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ทีนี้เรามาลองดู หัวเป่ากันดีกว่านะครับนี่ลองดูนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะครับก็เป่าเสร็จฝุ่นเสร็จอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในคีย์บอร์ดเนาะนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเคสคอมพิวเตอร์ของเราครับข้างในมีฝุ่นเยอะนะครับก็ นำไปเป่าข้างในเคสก็ได้นะครับ เห็นครับเป่าทีนึงก็เศษฝุ่นกระเด็นนะครับฟุ้งกระจายออกมาเลยนะครับ ก็โอเคครับการใช้งานเนาะนะครับ เหมาะกับการใช้งานที่ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับพิกัดลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะนะครับแล้วก็ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจเนาะ นอกจากนี้นะครับมันก็อาจจะมียี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ให้นะครับที่ มีสเปคนะแล้วก็การใช้งานใกล้เคียงกันนะครับ นะก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับที่ นำมาบอกต่อแล้วก็รีวิวการใช้งานกันวันนี้นะครับ ยังไงแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยครับขอบคุณครับ